สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวาสนาพารวยเลขเด็ดเลขดังนะคะ ค่ะในคลิปนี้นะคะแอดมินมีแนวทางนะคะ ของนางฟ้าน้อยใจเกินร้อย ในชุดบนและชุดล่างนะคะและก็จะมีเลขลับวงในนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะคะในชุดล่าง ค่ะและอีกแนวทางหนึ่งนะคะเป็นคู่โต๊ดบนของแอดกุ้งนะคะซึ่งงวดก่อนเข้านะคะเข้าในคู่โต๊ดบนสองหกนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนะคะ คำเตือนวิดีโอนี้จะสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ค่ะเรามาดูแนวทางแรกกันเลยนะคะ แนวทางแรกนะคะเป็นของนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยในชุดล่างนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ด ในชุดล่างนะคะจะให้เด่นที่เลขเก้ากับเลขหกนะคะ จับชุดมาให้นะคะชุดสองตัว เก้าห้า หกสอง หกแปด ตัวที่เด่นนะคะในชุดล่างที่เน้นวัดใจนะคะก็คือหกเก้าและเก้าสองนะคะ มีการเบิ้ลด้วยนะคะก็คือหกหกและเก้าเก้านะคะในงวดนี้ ค่ะเรามาดูต่อเลยนะคะในงวด วันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดในชุดบนนะคะของนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยให้เลขเด่นนะคะเลขเจ็ดกับเลขสอง ชุดเลขสองตัวนะคะก็คือเจ็ดสอง หนึ่งสอง ศูนย์เจ็ด ค่ะเรามาดูในชุดเด่นบนนะคะให้เด่นนะคะชุดสองตัว แปดสอง ศูนย์สอง แปดศูนย์สองนะคะ กันเบิ้ลที่เจ็ดเจ็ดและสองสอง ในชุดสามตัวนะคะก็คือแปดหนึ่งสอง แปดเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งสองและเจ็ดศูนย์สองนะคะของ นางฟ้าน้อยใจเกินร้อยในชุด เด่นบนนะคะ ค่ะต่อมานะคะเรามาดูแนวทางของเลขลับวงในนะคะในงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะคะ เป็นชุดล่างแท้นะคะ ให้มาสองชุดนะคะก็คือเก้าห้าและห้าเก้านะคะ ส่วนในงวดก่อนนะคะหลุดนะคะเลขลับวงใน ค่ะแอดมินก็ขอขอบคุณแนวทางนะคะของเลขลับวงในนะคะที่มาแบ่งปันในคลิปนี้นะคะ ค่ะต่อมานะคะเรามาดูแนวทางของแอดกุ้งนะคะในชุดคู่บด คู่โต๊ดบนนะคะของแอดกุ้งในงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะคะ ในงวดก่อนนะคะงวดวันที่สิบหกเมษายนหกเจ็ดนะคะให้เข้านะคะสองหก และเข้าต่อเนื่องมาแล้วสองงวดนะคะเรามาดูในงวดนี้นะคะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะคะให้มา ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า และสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะคะจะเยอะหน่อยนะคะ ค่ะถ้าไม่ทันนะคะสามารถแคปหน้าจอไว้ดูภายหลังกันได้นะคะ ค่ะแอดมินก็ขอขอบคุณแอดกุ้งนะคะที่มาแบ่งปันข้อมูลนะคะในคลิปนี้นะคะ ค่ะทั้งหมดนี้นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลและเป็นแนวทางนะคะในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ค่ะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะแอดมินก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะคะและขอขอบคุณแนวทางดีๆจากทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะที่มาแบ่งปันนะคะ แอดมินก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์นะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ